สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ใกล้ถึงวันสำคัญของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานแล้วนะครับพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่จะไปส่งกำลังใจให้กับลูกสาวคนเก่งคนนี้เตรียมตัวได้เลยนะครับล่าสุดทางวงโปงลางศิลป์อีสานมีโพสต์ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวงโปงลางศิลป์อีสานแข่งขันลำดับที่หนึ่งในการประกวดดนตรีพื้นบ้านวงโปงลางกรมพละศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ขอนแก่นฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น แฮชแท็กศิลป์อีสาน หกเจ็ด วงโปงลางศิลป์อีสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับกำลังใจสำคัญเสมอสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอ้มไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาศิลป์อีสาน หกเจ็ด และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ